ทีมงาน เราแจกขนมให้เด็กน้อยเนาะ มาแต่เลี้ยงงัวบ่นะ มาแต่เลี้ยงงัวบ่ล่ะอ่า ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่นี่เด็กน้อยนี่ ยัง อายุยังบ่ฮอดบ่ น้ำได้เนาะ ตักน้ำใส่นี่แม่ น้ำห้วยบ่ ลูกสาวเจ้าบ่อ้ายนี่ โอ้สองคนนี้บ่ลูกสาว ทางพื้นนี่เพิ่นสุมไฟใส่ได้เนาะนี่ หลานน้อยเลิกโรงเรียนบ่นี่ แจกขนมอีกแล้วเนาะทีมงานเฮา จอยชนบทลาวแจกขนม พอแล้วเนาะบ้านสะแลนคุ้มตะเลียเนาะท่านผู้ชม ฝนตกอย่างหนักเลยท่านผู้ชม ทีมงานขอเซาฝนก่อนเนาะ
ฝนตกเนาะ
ฝนตก เป็นไงรีฝนบ่เฮ้ย
เขตที่มันอยู่สูงมันติดชายแดนเวียดนามเลย
อืม
มันก็
ขอพักฝนก่อน
ครับผม
นะครับท่านผู้ชมถือว่า เดินทางออกจากบ้านสกีมาได้ระยะหนึ่งก็ ตอนนี้บ่าวต้อยและทีมงานก็ ติดฝนเนาะนี่บ่สามารถไปต่อได้ ทีมงานเราสี่คนเนาะมานำกัน ฝนตก พักอยู่ บ้านสะแลนคุ้มตะเลียเนาะ
จังหน่อยไปขอนั่ง ไปขอนั่งตั้งเตียงก่อน
แต่ยังบ่แม่นบ้านสะแลนใหญ่แท้เนาะเดี๋ยวเราสิเดินทางต่อไปอีกแต่ว่าตอนนี้อ่ะ
สัญญาณเต็มเสาเลย
บ่าวต้อยก็ ขอลบฝนก่อนจักหน่อยเนาะเดี๋ยวค่อยไปติดตามกันต่อท่านผู้ชม มาแต่เลี้ยงงัวบ่นะ มาแต่เลี้ยงงัวบ่ล่ะอ่า จูงงัวเข้าห่มเนาะงัวตากฝน
เสียงไก่ขันอยู่แล้ว
พอน เด้ ตอนนี้เรามาติดฝนอยู่ที่อัน สะแลนแต่ว่าคุ้มบ้านตะเลียเนาะท่านผู้ชม หลังจากออกจากบ้านสกีมาได้ น้อยหนึ่งก็ ฝนตก เนาะ แต่เป้าหมายของเราคือบ้านสะแลน นี่เนาะตอนนี้ บ่าวต้อยกับทีมงานก็ พักฝนกันอยู่ที่บ้านตะเลียนี่เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวอีกจังหน่อยสิเดินทางไปอ่า บ้านสะแลนพุ่น เนาะท่านผู้ชมหลังจากติดฝน เราก็เดินทางกันต่อ ฝนยังบ่หยุดเนาะแต่ว่าต้อยกับทีมงานเนี่ย ย่านว่ามันฝนตกแห้งจะกลับออกไปบ่ได้เนาะ ตอนนี้บ่าวต้อยก็เดินทางมาฮอดอ่าบ้านบ้านสะแลนแล้วเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นหมู่บ้านที่ว่าเพิ่นเพิ่นปลูกกาแฟ ปลูกกาแฟแล้วก็ส่งขายไปเวียดนามเนาะ เพราะฉะนั้นตามสองข้างทางหรือว่าตามเลื่อนบ้านเนี่ยเพิ่นจะ ปลูกแต่ต้นกาแฟนี่เนาะนี่ ที่ถ่ายให้เบิ่งเนาะท่านผู้ชมนี่แหละเนาะ นี่คือที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือต้นกาแฟ เนาะต้นกาแฟเนาะท่านผู้ชม ฮอดยามเก็บเกี่ยวกาแฟเนี่ยเพิ่นจะตากเต็มตามเดินบ้านเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศภายในหมู่บ้านกัน นี่เนาะเพิ่นเอิ้นบ้านสะแลนเนาะท่านผู้ชม บ้านสะแลนเมืองเซโปนอ่าแขวงสะหวันนะเขต เนาะ พักกินข้าวเนาะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมฮอดแล้วเนาะบ้านสะแลน สะแลนใต้บ่ครับ
สแลนใต้สแลน เหนืออยู่เทิงสแลนกลางอยู่เทิง
มักบวบได้เนาะเนี่ย
บวก
อันนี้บวบเนาะ ตามหัว โอ้คักเนาะบ้านเนี่ย ภูภูผาอ้อมรอบเลยวิวธรรมชาติก็งามเด้อนี่นะบ้านเนี่ย แต่ว่าบ้านบ้านนี้เนี่ยบ้านเฮือนเพื่อนอ่าค่อนข้างใหญ่เนาะ เป็นเฮือน
มันมันมันเป็นเขต
ไม้หมดเลย เพราะว่าเป็นเขตติดต่อชายแดนเวียดนามมัน ถือว่าเศรษฐกิจก็เจ้าดีนะ
เบิ่งทรงเฮือนก็จะคือเฮือนเวียดนามเบิ่งทรงเฮือน
อ่า ขายอัน กาแฟแต่ละปีก็พอได้ เฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังแล้วเนาะเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวเราเปิดระบบกันสั่นก่อน โทรศัพท์
เดี๋ยวเราสิ เลี้ยวเข้าสามแยกนี้ไป โอ้นี่พอเพิ่นนั่นตากหน่อไม้อีกแล้วเนาะท่านผู้ชม
ของป่าตามฤดูกาล หน่อไม้ อย่างกำลังย่างใหม่ๆ
สบายดี สบายดีแม่เอ้ย
บันชวนบันชวน
วันส่วน
มันชวน
โอ้อัน ตากหน่อไม้บ่แม่
เออ
โลเท่าไหร่ละเดี๋ยวนี้
แปดพัน
แปดแปดสิบพัน
แปด
แปดสิบ
แปดสิบพันเงินเนาะ
สิบดงเนี่ย
แปดสิบพัน
โอ้แปดสิบพันดง ก็ซ้ำกันหนึ่งหมื่นกีบมาละ แปดหมื่นดง
เดี๋ยวฮอดฤดูกาลตากหน่อไม้แล้วเนาะ
ก็เท่าๆกันกับเงินกีบ
ตากจักมื้อนี่แม่จังแห้ง
เฮ็ดนี่ คือเขาอดข้าวกิ้นเลยลูกเอ้ย
โอ โอ้เฮ็ดตากหน่อไม้ พอได้เงินซื้อข้าวกินเนาะเพิ่นว่า ตากจักมื้อนี่แม่จังแห้ง ตาก ย่างไฟเนาะบ่แม่นตากย่างไฟ สองสาม มื้อจังแห้งเพิ่นว่าเนาะ นี่เป็นหน่อไม้ที่เพิ่นเก็บมาจาก ป่าเลยเนาะ ตาก สองสาม มื้อเนาะแม่เนาะ โอ้ กาแฟก็ปลูกบ่แม่แม่ก็มีบ่กาแฟ ปลูกบ่
เทหมดตาย
โอ้
บ่มีผุย
บ่มีปุ๋ยใส่กาแฟตายเนาะ
เออ
ปลูกคือกันเนาะแม่ก็เนาะ
เออปูคือกันเออ
ปลูกคือกันเนาะ
บ่มีผุยตายหมด
สแลน บ้านสแลนเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ สำหรับ อ่าบ่าวต้อยนี่ถือว่าได้มามีโอกาสมาหลายเทื่อแล้วเนาะ
สบายดีบ่จ้อย
อ่า แต่ว่ามื้อนี้พา
โอ้อันนี้บ้านสแลนบ้านสแลน
ทีมทีมงานไอ้เตียงคำเพิ่นมาเนาะเพิ่นบ่เคยมาเห็น
เป็นเขตเลย
เขตแสลน จะมีโรงเรียนตึกศาลาอยู่ มีกระปุก
บ้านนี้เป็นบ้านใหญ่เลยเนาะ
เป็นจุดสูงที่เรามา เดินมาเข้าอยู่นี่เขาจะเว้าภาษา
ประชากรก็หลายเนาะบ้านนี้
เราต้องเออ
อ้าว
มาดีบ่มาดี
ท่านผู้ชมตอนนี้อ่าบ่าวต้อยมาฮอดอ่าบ้าน
จากข้อนี่
สแลนแล้วเนาะตอนนี้มาอยู่จุด
ชนะชนะ
ใจกลางหมู่บ้านแหละ
ชนะอย่างแรง
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าสแลนใต้เนาะ
เอาตรงดง
เป็นหมู่บ้านที่ว่าปลูกกาแฟ ส่งออกเนาะบ้านนี้เนาะ แต่ว่าเฮามาบ่ซื้อบ่ถึกยามช่วงเพิ่นเก็บกาแฟเนาะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่น จะเฮ็ดหน่อไม้ตากแห้ง ช่วงกาแฟน่าจะเป็นเดือนเดือนเมษาเนาะเพิ่นเก็บกาแฟ เดี๋ยวเฮาสิพาท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งอ่า ภายในหมู่บ้านกันเนาะท่านผู้ชม อ่าทีมงานเฮาแจกขนมให้เด็กน้อยเนาะ ทีมงานจ้อยชนบทลาวเตียงคำนากายแล้วก็ทีมงานเบาซิด คนพาเที่ยวเนาะ
โอ้นกงาม โอ้น่ะเบิ่นแล้วบ่ โอเคเด้อสิถ่ายรูปให้เด้อ
นะนะ
ถ่ายรูปกันเด้อ
ดูเนี้ยนึงบ่ เนี้ยนึงบ่
แจกขนมเด็กๆเนาะ
เด้อ
เมื่อแล้วบ่
ยายยายรถเดี๋ยวถ้าบ่นึงเด้อเดี๋ยว สิถ่ายรูปให้เด้อโอ้
โอ
น้อย้เด็กน้อยอยู่ในเขตนี้หลายบ่ต้อยหลายหลายหลาย
หลายแห่งอีหลีเนาะเด็กน้อย
หลายแห่งเดี๋ยวถ่ายรูปให้เพิ่นจักหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้บ่ต้อยถ่ายให้เนาะ
โอเคโอเคได้ได้ แหมกำลังรวบรวมเด็กน้อยเนาะถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนพี่น้อง
อ่าเด็กงามไอ้เตียงคำนากาย
มามาอย่ามาอีก
อันจอยชนบทลาว
มาพี่มาพี่
แจกขนมอีกเนาะ
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป มามา
มามามา
มา
โอ้นี่
เอาผู้ผู้ต่ำนั่งลงแน่หน่อยนึง
เต็มเลยเนาะเด็กน้อยบ้านนี่ถือว่าหลายอีหลีเนาะหลายแฮงอีหลี
ให้นั่งลงโอเคนั่งลงไอ้นั่งลงไอ้นั่งลงโอเคมามามา มาโอเค เอามา
เดี๋ยวสิ
อย่ามาพี่มามาหลายๆคนมาพี่
ถ่ายรูปให้เพิ่นก่อนเนาะ
ไปนี่
ไปตักน้ำได้เนาะ ตักน้ำใส่นี่แม่ น้ำห้วยบ่ โอ้ เพิ่นไปตักน้ำอยู่ห้วยพุ่น
นิ่งๆก่อน
ไปเดี๋ยวบ่าวต้อยสิพาไป เลาะเบิ่งหมู่บ้านเนาะ เบิ่งงัวเพิ่นเนาะท่านผู้ชม งัวเถิกบักใหญ่เนาะ
เอาไว้ให้คนเบิ่งเนาะ
พันธุ์พื้นบ้านเฮาเด้เนี่ยเนาะ
ไปเบิ่งบ่อนเพิ่นเอาน้ำบ่ ไปเอาอยู่ไส
บ้านใหญ่เด้บ้านนี่เนาะ เฮาเห็นหลานน้อยอยู่เฮือนหลังนี้เนาะท่านผู้ชม งามงามหลังนี้ เดี๋ยวไปถ่ายหลานน้อยกัน โอ้สบายดีสบายดี <laughs> กินข้าว เอาเชิญแซ่บเชิญแซ่บ ถ่ายลูกหลาน ลูกสาวเจ้าบ่อ้ายเนี่ย โอ้สองคนนี้บ่ลูกสาว เพิ่นกำลังกินข้าวเนาะ โอ้พระวิธีได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่นี่เด็กน้อยนี่
ยัง
ยัง
เจ้า
อายุยังบ่ฮอดบ่
แต่เข้าอยู่แต่มันย่านหมู่
โอ้เพิ่น บ่
ย่านมันผิดกันนะหมู่กับเวลามันย่างนะเส้นทางรถเอาเนี่ยนะ
มัน ยานรถเนาะไปเข้าอยู่ไสโรงเรียนเนี่ย
แล่นไตพุ่น
สแลนใต้
เจ้าเล่นเนื้อ
โอ้สแลนเหนือ ไปเข้าอยู่สแลนเหนือพุ่นเนาะเพิ่นว่าเนาะ วิถีชีวิต
ก็ตีไปเลย
เด้อขอบใจเด้ออ้ายเด้อ
จ้าจ้า
ขอบใจขอบใจ ไปเนาะไปบ่อนอื่นต่อเนาะท่านโอเคท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวต้อยกับบ่าวอ่าเตียงค่ำเนาะได้มายืนอยู่อันจุดใจกลางบ้านสะแลดแล้วเป็นไงบ้านนี่ไอ้เตียง
อ่า
บ้านใหญ่อยู่บ่
บ้านใหญ่บ้านจุดสุมเนาะแต่ว่าคือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นน่ะ เด็กน้อยหลายแรงเนาะ
แม่น
โอ้เด็กน้อยนี่รู้สึกว่าเยอะแยะเลยคันเราบ่ซื้อขนมมานี่ถือว่าพลาดเลยพี่น้อง
เออดีแต่มีขนมติด
มีมีขนมติดไม้ติดมือมา
ไม้ติดมือมาเนาะ ถือว่าบ่ได้คุมกำเนิดบ่เลยแหละแถวนี้ <laughs> ประชากรนี่เนาะโรงเรียนไปเข้าอยู่สะแลนเหนือได้เพิ่นว่า
อ๋อ
แต่ว่ารายรับหลักๆเพิ่นนี่จากกาแฟเท่านั้น
อ๋อ
กับยามนี้ก็ตากหน่อไม้ขายพอได้ซื้อข้าวกิน
ตากหน่อไม้เดือนเดียวได้เพิ่นว่าขายหน่อไม้นี่
อ่า แม่นแหละบางครอบครัวก็ได้อยู่เจ็ดแปดล้านกีบ
เดือนอื่นบ่ได้วะ
หมดหมดเลย
หมดหน่อไม้เด้
อ๋อ
มันได้แต่ช่วงยามฝนหน่อไม้เกิด
บ่ได้แต่ช่วงนี้เวียดนามเนาะซื้อเนาะ
อ่า
นั่น
แม่นนะ
เขาเจ้าเอาไปคั่วไปนั่นแหละส่วนหลายไปผัดไปคั่วใส่ซี้นหมู
เจ้ามักเนาะ
อ่าก็มาเฮ็ดกินให้แต่เฮากินนั่นล่ะ
โอเคเดี๋ยววันต้อยกับอ่าอ้ายเตียงคำสิไปย่างเลาะเบิ่งทางส่วนบ้านพุ่นอีกเนาะท่านผู้ชม
ยังบ่จบเด้พี่น้อง
ยังบ่จบได้คลิปนี้ไป
เอาจบเลยก็บ่
จอยชนบทลาว
ยังบ่ทันได้จบเนาะคลิปนี้ไปพาเลาะต่อ
ยังบ่ได้จบคลิปนี้ไปเลาะต่อ
ยันว่าไปสองคนเมื่อได้เฮา
ไปอีกโอ้บาดผู้สาวแล่นนำขนาดเนาะ
เออ
ออกลูกหน่อยใจ
ไปไปห้ามเพิ่นก็บ่ได้ดึงเพิ่นไว้ก็บ่อยู่
ไป
บ้านติดกับชายแดนใกล้กับชายแดนเวียดนาม
ทีมงานไปใส่นี่มาเฮาแซวซ่าเลยเนาะท่านผู้ชม
เขตเด้จุดซุมเขตเขาเอิ้นเขตเขาจะยังบ่ได้ตั้งว่าจุดซุมแต่เป็นเขต
อืม
เป็นเขตเนาะ
เขตแสดง
ช่วงนี้บ่ทันเห็นเพิ่นตำข้าวเนาะเพราะว่ามันยังบ่ได้ฮูดข้าวติเนาะ
ยังหมดเดือนนี้ก่อน
เพราะข้าวให้เพิ่นยังบ่สุกเนาะ
เอาเขาเจ้าเขาเจ้าเอาเข้า
ถ้าอีกจักหน่อยนี่เพิ่นตำข้าวนี่ฟดสนั่นเลยเนาะแถวนี้
ซื้อเขากิโลกินแล้วเขาก็ซื้อเขาคือกันเขาเขาให้มันบ่คุ้มปี
คุ้มปี
บ่ค่อยได้เห็นกิจกรรมเลย
อืมช่วงนี้บ่ค่อยมีกิจกรรมหยังเลยเนาะเพราะว่า
เอาภาพบรรยากาศ
ข้าวให้ก็ยังบ่ได้สุกเนาะ
ให้พี่น้องได้เบิ่ง
ปลูกกาแฟนะตอนนั้นนะ
เออ
ไหน
นี่ป้าไปถ่ายเบิ่งกกกาแฟนี่
โอ้ไปไปเบิ่งดู
ปลูกแบบนี้นะปลูก
โอ้อันนี้บ่อันน่ะกาแฟที่เป็นพืชที่ว่าอันน่ะเป็นพืชเศรษฐกิจเนาะ
แม่นแล้ว
พืชเศรษฐกิจหลักของเพิ่นโอ้
ปลูกมะเขือ ออร์แกนิก
ปลูกอันปลูกอยู่เรือนเลย
ปลูกอยู่เฮือนเลยออร์แกนิกเลย
ถือว่าดินแถวนี้นี่อุดมสมบูรณ์ดีเลยเนาะปลูกกาแฟได้นี่ถือว่าเติบหนึ่งเนาะ
แต่เอา
เดือนใดเพิ่นเก็บหมากกาแฟ
เดือนสี่
เดือนสี่เดือนห้าทีนี้หมากมันก็เป็นอย่างนี้
กาแฟ
อ๋อเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งหมากดิบมันพี่น้องอันนี้บ่แม่นติแม่นน่ะเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้วมันเป็นหมาก
ใบใหญ่เนาะเออโอ้ยน้ำ
นี่เนาะมากกาแฟเนี่ยหากะเป็นตุ่ม
ไปขายตัวเป็นตุ้มออร์แกนิกออร์แกนิก
อ่ะก็เริ่มเป็น
กาแฟ
ออร์
เด้อ
ออร์แกนิก
ออร์แกนิก
เป็นบ้านใหญ่
อากาศค่อนข้างเริ่มอยากเย็นแล้วเนาะท่านผู้ชมท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วช่วงนี้มีไฟฟ้าเนาะมีอินเทอร์เน็ตได้บ้านนี่นะสะดวกสบาย โอ้เนาะ ทางด้านหลังของหมู่บ้านนี่ถือว่าเป็น เป็นฉากแบบที่ว่ามีภูเขา พูดแล้วเนาะไกลๆพูดแล้วเนาะที่ว่าเพิ่นปลูกอ่าปลูกมันต้นหรือว่าปลูกข้าวไร่น่ะที่ท่านผู้ชมเห็นเขียวๆอยู่เทิงภูพู้นเนาะทีมงานเราไปต่อเนาะท่านผู้ชมตากหน่อไม้บ่นาง
เพราะว่าคนนั้นเห็น
อ๋อ
ผมไม่ได้เฮ็ด
ทำประเทศ
โอ้สบายดีผู้สาวไปใส่นอนเพื่อนนี่บ่
บ่แม่นลูกลาวนี่บ่ลูกแฝดนั่นคือว่ามีหลานแฝดเนาะอยู่นี่เนาะ
ฮะ
อ๋อ
หลานลูกเอ้ย
โอ้ลูกเอ้ยเพิ่น
หลานบ่ลูกเอ้ยบ่
อันนี้เพิ่นตามกำลังตากหน่อไม้ตากแห้งโอ้ตากจากมือนี่จังแห้งเนี่ย
แห้งเลยกันตากแต่เช้า
มัน มันต้องได้พลิกตลอดเลยเนาะบ่ซั้นไหม้บ่
เออ
ต้องได้ตัวใดแบบเหลืองๆแน่เอาก็พลิกออกเนาะ
ตัวได้ก็แห้งๆออก
เป็นรายได้เสริมเนาะพอได้พอได้เงินใช้เนาะ
โอ้ยบ่ได้เนาะได้กินแป้งนัวอย่างนี้
เอ อทางพื้นนี่เพิ่นสุมไฟใส่ได้เนาะนี่
อืม
สุมไฟหน่อไม้แห้งของแท้แล้วนี่โอ้นี่หลานน้อยเลิกโรงเรียนบ่นี่หลานน้อยมาแต่โรงเรียนเนาะอ้าโธ่เด็กน้อยหลายอีหลีบ้านนี่เนาะ
นี่เลิกโรงเรียนบ่นี่
มาเลิกโรงเรียนบ่นางอ๋ออยู่ปใดแล้ว
ปสาม
ปสามแล้วโอ้
เอาคนละก้อนกันเนาะ
แจกขนมอีกแล้วเนาะทีมงานเราจอยชนบทลาวแจกขนม
ไว้แจกคนอื่นอีกแน่
ได้นะไหมมื้อนี้
แจกคน
แจกเด็กน้อยในชนบทบ้านสะแลนเนาะเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตโอ้เส้นทางนี่ก็งามเนาะ
งามบ่เออบ่เอาหมอ
เอาเนาะท่านผู้ชมสำหรับการมาเยี่ยมยามพี่น้องบ้านอ่านสะแลนก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะก็ได้รู้หลายๆอย่างเนาะที่ว่าทางการปลูกกาแฟทางการเฮ็ดหน่อไม้ตากแห้งเนาะจังใดก็อย่าเนาะติดตามผลงานของทีมงานเราไปอีกเดี๋ยวเบ้าต้อยสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบ้านต่อหน้าพู้นอีกเนาะยังบ่ได้จบเพียงเท่านี้ได้เนาะท่านผู้ชมกดตามกดติดตามไว้เลยเนาะ จังใดก็ขอลาไปก่อนเนาะท่านผู้ชม สบายดี ออกจากสแลนใต้เฮามาสแลนเหนือต่อนะท่านผู้ชมลุย อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านสแลนเหนือ มีร้านขายเครื่องเนาะ แต่ว่าบ้านนี้มีโรงเรียน เนาะโรงเรียนประถมบ้านสแลน หลานน้อยเพิ่นเลาะลิ้นเนาะ